บอกทั้งสื่อส่วนกลางส่วนภูมิภาคสื่อท้องถิ่นนะครับ ทุกคนตอนนี้ต้องทำใจให้เป็นกลางนั่งตรงกลางเลย ฟังข่าวสองด้านให้ได้ ผู้พิพากษาเห็นไหมครับต้องฟังทั้งโจทก์ฟังทั้งจำเลย นะครับก่อนที่จะมีคำพิพากษาไป กรมศิลปากร คุณดูพื้นที่ของคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วคุณรู้อยู่คนเดียวว่าพื้นที่ของคุณอยู่ตรงไหนพี่น้องประชาชนยังไม่รู้เลย ว่าอาณาเขตที่ชัดเจนเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วคุณมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ดูแลอยู่ประมาณยี่สิบคน ทุกวัน แล้วก็ขุดลุกรังใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี ทำไมข่าวมันเพิ่งมาปรากฏ คุณไม่ได้งานรายงานผู้บังคับบัญชาหรือ ถ้าคุณกลัวผู้ผู้มีอิทธิพลคุณต้องรายงานผู้บังคับบัญชาคุณดิ นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อที่สองเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ไม่ว่าตำรวจไม่ว่าปกครอง นะครับที่อยู่บริเวณนั้นน่ะไม่รู้เลยหรือ แต่ชาวบ้านหลายคนก็บอกเขาไม่รู้อาณาเขต นะครับไม่รู้การประกาศเป็นโบราณสถานเนี่ย ที่เอกสารสิทธิ์ขุดไม่ได้ ชาวบ้านเข้าใจว่าเอกสารสิทธิ์ตัวเองนี่ขุดได้จริงๆมันไม่ได้ ประเทศไทยเราเวลานี้นะครับยังต้องยิงปืนขู่กันอีกโดยเฉพาะขู่เจ้าหน้าที่รัฐอีกและประชาชนจะดูอยู่ยังไงถ้าเป็นเกิดเรื่องจริง ผมเป็นสสพื้นที่นี้มาสามปีแล้วครับผมไม่เคยได้รับรายงานว่ายิงปืนขู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้ผู้การตำรวจ ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดด้วย นะครับ ผมถามพี่น้องบ่อนกำนันถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ร่วมมือเปิดได้ไง แล้วทุกคนจะอ้างผม ตลอดเหตุผลบางครั้งเพื่อไปขู่ตำรวจอีกทีหนึ่งว่าอยากเก็บตังค์เยอะนะหรือไป ตำรวจก็ไม่ทุกคนนะครับเดี๋ยวตำรวจมา ทัวร์มาลงที่ผมอีกตำรวจบางคนอย่างเงี้ย เพื่อไปลดก็เหมือนบอร์ดลูกชายเสือนะครับ ทีมนายกชายทั้งนั้น บางคนนั่งใกล้กับผมไม่รู้จักตัวจริงผมเลยยังบอกว่าเป็นพวกนายกชาย เป็นอย่างนี้ผมขอความยุติธรรมจากพี่น้องประชาชนนะครับมือปืนผมมีตำรวจที่ตามตามผมมันเป็นตำรวจ นะครับ ผมจะมีมือปืนได้ยังไง แต่ ผมเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชน ไม่สามารถเลือกคนนี้เลือกคนนี้เลือกคนนี้ได้เลย ประชาชนมีสิทธิ์เลือกผมและไม่เลือกผม ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่า อย่าเกรงใจเด็ดขาด ต้องเอาคนผิดมาลงโทษได้ได้ แล้วคดีนี้ถือเป็นคดีเริ่มต้นของสิ่งแวดล้อม ถ้าเรื่องหัวเขาแดงและเขาน้อยนะครับ ผลการสอบสวนไม่ต้องเอาเมื่อไหร่ นะครับมาว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิด ผม ย้ำชัดๆนะครับผมลาออกจากสส แล้วผมต้องเลิกการเมืองตลอดชีวิต จริงๆถ้าไม่ ถ้าไม่ก้าวก่ายสิทธิ์คนอื่นนะ ผมอยากให้ลูกและเมียผมเลิกการเมืองด้วยแต่ถ้าผมไปสั่งนั้นผมผมไป ละเมิดสิทธิ์เขานะครับแต่สำหรับตัวผมผมยืนยันนะครับ นอกจากลาออกจากสสแล้วต้องเลิกการเมืองตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นผมกลับเรียนอย่างนี้ว่าที่ผ่านมา พ่อเป็นผู้ก่อการร้ายลูกเป็นนายพลเอกก็มี นะครับ พ่อเป็นรัฐมนตรีลูกติดคุกอยู่ในคุกก็มี เพราะถ้าเราไม่แยกตรงนี้มันผมว่าไม่ถูกต้อง พ่อแม่ท้องเดียวกันไม่ได้เหมือนกันทุกคนหนึ่ง โอ้ย ผมว่าวิ่งคดียากมาก ตอนนี้ผู้ใหญ่ระดับบิ๊กโจ๊กลงมากำกับดูแลเอง เขาเป็นผู้ช่วยผบตร แล้วอนาคตก็น่าจะเป็นผบตร คนอย่างนี้ไม่มาแลกหมัดมาเสี่ยงแน่นอนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็เต็มที่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเก้า ผู้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเขาไม่ล้มมวยคดีอย่างนี้แน่นอน ผมเชื่อว่า เต็มร้อยครับ แต่อยู่ที่พยานหลักฐานว่าไปถึงใครได้แค่ไหนเอาผิดได้แค่ไหน นะครับมันไม่ล้มมวยแน่นอนครับตัวผมเองยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีความเห็นว่าเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายแล้ว มีผู้ต้องหาที่กระทำผิด เข้าสู่พนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกไม่อยากมาแทรกแซง กระบวนการยุติธรรมครับเท่าที่ฟังคร่าวๆอย่างนั้นนะครับ
ขอบคุณครับ เชิญเลยครับขึ้นเวทีเลยครับได้เลยครับ จุดสิ้นสุดของการนำเสนอ นะฮะนายกชายบอกแล้วว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่จะมาพูดเรื่องนี้ละเพราะฉะนั้นทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับจากนี้ไปท้องถิ่นนะจากทุกเขต ขอบคุณมากครับ นี่ ครับเป็นกำลังใจให้กับท่านกิติแสงทองนะครับ คนที่ทำงานเพื่อปวงชนนะครับ อย่างน้อยแน่นอนที่สุดแหละครับมันก็โดน
วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับขอให้คนทั้งประเทศลุกขึ้นมาปกป้องสิ่งแวดล้อมผมว่า ในบนความวิกฤตน่าจะเป็นโอกาสที่ดีด้วยครับ
ค่ะ ในแง่ของคดีค่ะ หลังจากเกิดเหตุมีการยกหูหาพี่สาว หรือว่าพี่สาวมีการโทรกลับมาหาท่านสสบ้างไหมคะเรื่องนี้เพื่อขอช่วยเรื่องของคดีอย่างเงี้ย
ผมไปคุยด้วยเลยผมโกรธ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่เรื่องลักษณะนี้แค่คนสงสัย ถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับวันนี้ยังไม่คุยกันเลยแต่เคยสั่งหลานสาวให้ไปมอบตัว อันครั้งสุดท้ายแล้วครับทางนั้นไม่ได้คุยเลยครับ
ค่ะ มองในแง่ของประเด็นอื่นค่ะ ที่นอกเหนือจากประเด็นพี่สาวมองเรื่องของเป็นประเด็นการเมืองไหมคะท่านมั่นใจไหมคะ
คือการเมืองแน่นอนอยู่แล้วครับการเมืองดูดูองค์ประกอบก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องการเมืองมาโดยตลอด แล้วที่สื่อกลางได้เอกสารได้หลักฐานต่างๆที่ไปออกสื่อ ก็มาจากกลุ่มการเมืองนะครับซึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อได้แต่ทราบหมดแล้วนะครับเป็นการเมือง ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขึ้นนะครับ
ค่ะ จะกระทบกับการหาเสียงหรือว่าการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามาไหมคะสำหรับการรับผิดชอบดูแลพื้นที่ภาคใต้ของท่านเนี่ย
ไม่กระทบเลยครับไม่กระทบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเลือกตั้งผมเนี่ยพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้จักส่วนตัวนะครับรู้นิสัยผมส่วนตัวแน่นอน แล้วทุกอย่างผมเคลียร์ได้หมด เหมือนวันนี้ ผมพูดจากหัวใจจริงความจริงไม่แต่งเติม นะครับพูดได้หมด แล้วยืนยันถ้าเกี่ยวข้องเลิกการเมืองตลอดชีวิตจริงๆจริงๆอยากให้ลูกและภรรยาซึ่งเป็นสสเลิกด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่ของผม นะครับเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเราจะไปรวบมาอยู่ที่เราก็ไม่ได้
กลุ่ม เอ็น จี โอ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวจากท่านยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมถือว่าเป็นความคิดของเขา เพราะว่า เอ็น จี โอ ที่มีศักยภาพสูงก็มีเยอะนะ ผมว่า เอ็น จี โอ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอุดมการณ์จริงๆทำเพื่อชาติเพื่อท้องถิ่นจริงๆ แต่บางคนก็แอบแฝงการเมืองก็ทุกสังคมครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ทุกองค์กรไม่ว่าการเมืองไม่ว่า วงการราชการไม่ว่าวงการ เอ็น จี โอ มีทั้งคนดีและคนชั่วหมดเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจให้ได้ครับ
หลังจากนี้เห็นทราบมาว่าจะมีการเดินหน้าฟ้องกลับเหมือนกันเรื่องนี้
เอาฟ้องไปแล้วครับฟ้องคุณ บรรจงนาแสเพราะว่าผมพยายามส่งซิกพยายามอธิบายว่าผมไม่เกี่ยวจริงๆ แต่เขาพยายามโยงให้เกี่ยวโยงให้เกี่ยวตลอดเวลา ผมไม่รู้จะพึ่งใครก็เลยไปฟ้องศาลแล้วนะครับศาลนัดไต่สวนวันที่หก มิถุนายนนี้ครับผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดนะครับว่า ให้รีบเขียนแผนฟื้นฟูเลย นะครับเพราะว่าเรื่องคดีก็ต้องแยกไปถ้าเราคอยคดีอยู่ไม่รู้เมื่อไหร่จะฟื้นฟู เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคณะกรรมการในการผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลกด้วยผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ นี่ไม่กี่วันยูเนสโกจะมาที่ประเทศไทยผมก็ร่วมรับด้วย เพราะการ การผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลกผมก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับส่วนคดีแพ่ง นะครับผมอยากให้ กรมศิลป์เนี่ยฟ้องด้วย อย่าฟ้องอาญาอย่างเดียวฟ้องแพ่งชดใช้ค่าเสียหายมานะครับ แต่เราต้องพัฒนาคู่ขนานนะครับ ต้องฟื้นฟู เรารอคดีไม่ได้ทำคู่ขนานไปเลยทำแผนฟื้นฟูไว้ให้จบสิ้นนะครับ ถ้าเอาผิดฟ้องผู้เสียหายมาไม่ได้ เราก็อาจจะระดมทุนทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐมาฟื้นฟูกันนะครับ เราเอาเวลามานั่งโทษมานั่งเหยียบย่ำกันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ผมก็เดินหน้ารวมพลังกับพี่น้องชาวสงขลาผลักดันสงขลาให้เป็นมรดกโลกให้ได้ครับ